สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมพามาจัดส่งบ้านอีกแล้วนะครับอยู่ที่เขาใหญ่นี่เองนะครับทุกคน ด้านหลังของผมนี่เองนะครับจะเป็นรีสอร์ทนะครับที่สั่งมาจาก Area Perfect Home ของเรารีสอร์ทชื่อชาลีนะครับอยู่ที่เขาใหญ่ ครับทุกคน จะมี แบบละ2หลังนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบบ้านมิรันดานะครับแล้วก็แบบที่2เนี่ยชื่อว่าดารินนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวแบบบ้านมิรันดาก่อนนะครับทุกคนไปกันเลยครับ นี่นะครับทุกคนด้านหลังของผมก็จะเป็นบ้านมิรันดานะครับหลังนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 3.5 คูณ 6 เมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวภายนอกก่อนนี่ลูกค้าตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากพารีวิวภายนอกก่อนแล้วก็ค่อยจะไปดูรีวิวภายในว่ามีอะไรติดบ้านมาให้บ้างนะครับผม ภายนอกนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีชุดกระถางต้นไม้แล้วก็ชุดระเบียงของเรามาให้แบบนี้เลยนะครับผมตัวบ้านเนี่ยจะขนาด 3.5 คูณ 6 เมตรนะครับแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยยังไม่รวมพื้นที่ส่วนของระเบียงนะครับผมถ้าลูกค้าต้องการชุดระเบียงแบบนี้นะครับมีบันไดมีกระถางต้นไม้มาแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้เป็นเซตแบบนี้เลยถ้าสั่งเป็นเซตแบบนี้เนี่ยตัวบ้านจะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นรีสอร์ทนี่ลงต้นไม้แล้วสวยงามมากๆเลยบันไดของเรามีทางขึ้นบันไดด้านหน้านะครับ3ขั้นแล้วก็บันไดทางขึ้นด้านข้างตรงนี้นะครับ3ขั้นนี่แบบนี้เลยด้านบนนะครับก็จะเป็นระเบียงใหญ่แบบนี้เลยระเบียงเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวบ้านนะครับ 1.5 เมตรนะครับสำหรับหลังนี้แต่ถ้าลูกค้าต้องการระเบียงไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ตกแต่งนะครับผมนี่ไว้เป็นแบบตกแต่งนะเพื่อความสวยงามนะครับด้านบนของไม้ตกแต่งก็จะมีโคมไฟนะครับหน้าบ้าน2จุดนะครับนี่ด้านบน แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไม้ระแนงตกแต่งออกมาเฉียงเฉียงแบบนี้ ของเราออกแบบให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย C Channel สีดำนะครับ ทำสีดำตัดกับสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวของตัวบ้านแบบนี้เลย ด้านล่างขอบล่างของเราปิดแผ่นปิดขอบตัวบ้านให้อย่างดีนะครับก็คือจะสามารถกันสัตว์เลื้อยคลานได้แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านข้างบ้านฝั่งนี้ครับนี่ของเราเดินมาระเบียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านข้างบ้าน ตรงขอบหน้าต่างเนี่ยเราออกแบบมาให้เพื่อสามารถนั่งชมวิวได้นะครับนั่งแบบนี้เลยนั่งชมวิวตอนเย็นๆนะครับแดดล่มๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าแดดออกอย่างนี้อย่ามานั่งนะครับร้อนมากเลยแต่เราสามารถนั่งชมวิวได้แล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยสามารถเอาโต๊ะปิกนิกมาวางไว้แบบนี้ได้นะครับโต๊ะปิกนิกนี่ นั่งตรงนี้แล้วก็จิบกาแฟตอนเช้า แล้วก็นี่ขยับให้เห็นนิดนึง ตรงนี้นะครับมีจุดเสียบปลั๊กไฟเผื่อตอนเย็นนะครับเราอาจจะปาร์ตี้หมูกระทะนะครับหรือว่าชาร์จแบตทำงานอยู่ตรงนี้นะครับสามารถใช้ปลั๊กไฟภายนอกได้เลยไม่ต้องต่อพ่วงจากภายในออกมานะครับผมสะดวกสบายมากๆแต่ก่อนที่จะไปดูด้านหลังบ้านนะครับผมอยากจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยจัดสวนสวยมากๆเลยถ้าลูกค้ามีพื้นที่ที่จะวางบ้านนะครับลงต้นไม้เล็กๆแบบนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้อยู่ในกระถางหน้าบ้านที่เราเตรียมไว้ให้แบบนี้นะครับปลูกหญ้าลงหินแบบนี้เนี่ยจะสวยงามมากๆเลยเพราะว่ามันจะเข้ากับสไตล์ของตัวบ้านนะครับผม ลืมไปนิดนึงก่อนที่จะไปข้างหลังบ้านนะครับด้านหน้าของเราจะมีประตูทางเข้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับต่อหนึ่งบ้านนะครับความกว้างนะครับ1เมตรสูง2เมตรนะครับนี่แล้วก็ตกแต่งด้วย C Channel แล้วก็ไม้ระแนงด้านบนก็จะมี โคมไฟนะครับหน้าประตูเพื่อเสริมความสวยงามนะครับ สวยมากๆเลย ไปเราไปดูข้างบ้านกันครับก่อนที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยบ้านทั้ง4หลังนี้นะครับเราติดตั้งไปได้ประมาณ3สัปดาห์แล้วแล้วก็ ลูกค้าตกแต่งสวนเสร็จแล้วเราก็เลยขอลูกค้าเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนตัวบ้านของเราติดตั้งตัวสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสุขภัณฑ์ภายในติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแล้วจะมีระบบท่อเนี่ยเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันถ้าสมมติว่าทางเราติดตั้งบ้านให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าแค่ต่อน้ำเข้าวาล์วตรงนี้นะครับก็สามารถใช้ระบบน้ำระบบสุขภัณฑ์ภายในได้ทั้งหลังเลยแต่ก็มาด้านหลังนิดนึงครับ ครับผมทุกคนเรามาถึงมุมด้านหลังกันแล้วนะครับด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยของเราปิดขอบไว้ให้เหมือนด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าทั้งหมดเลยกันแมลงกันสัตว์เลื้อยคลานนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยของเรามีรางน้ำ PVC ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วรางน้ำของเราติดตั้งฟรีนะครับทุกคน หลังจากที่ทางทีมงานเราติดตั้งตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าเดินน้ำเดินท่อน้ำนะครับเข้าวาล์วจุดนี้จุดเดียวก็สามารถใช้ระบบน้ำภายในได้ทั้งหลังแล้วนะครับ แล้วก็ ระบบไฟนะครับลูกค้าเดินไฟเข้าจุดนี้จุดเดียวก็สามารถใช้ระบบไฟภายในได้ทั้งหลังแล้วเหมือนกันครับผมระบบไฟภายในของเราติดตั้งปลั๊กไฟหลอดไฟสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งแอร์ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าเดินสายไฟให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนี่แอร์กำลังทำงานอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับครับทุกคนหลังจากที่เราไปดูรอบบ้านภายนอกมาทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในว่าลูกค้าตกแต่งอะไรไปแล้วบ้างแล้วเรามีอะไรติดกับตัวบ้านมาให้บ้างนะครับนี่ไปกันเลย ครับผมหลังจากที่เราเข้ามาภายในแล้วนะครับ อย่างที่แจ้งว่าตัวบ้านหลังนี้เนี่ยขนาด 3.5 คูณ 6 เมตร สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้แบบนี้เลย แล้วก็ติดแอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ได้เลยเราเดินสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องเดินสายแอร์ภายนอกให้ดูไม่สวยงามนะครับปลั๊กไฟสวิตช์ไฟทางเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว นี่ลูกค้าสำหรับหลังนี้เนี่ยลูกค้าก็จะจัดโซนประมาณนี้เลย หลังนี้เป็นรีสอร์ทนะครับมีเตียง 5 ฟุต มีชั้นวางข้างเตียงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเราก็มีปลั๊กไฟสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าติดตั้งทีวีอยู่จุดนี้นะครับ มุมนี้ สามารถติดตั้งทีวีได้เลย หรือถ้าอีกแบบสามารถติดตั้งทีวีอยู่มุมนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราติดตั้งทีวีอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยเราก็สามารถนั่งดูทีวีอยู่มุมนี้ได้เลย มุมโซฟานะครับผม อันนี้ลูกค้าติดม่านเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม เปิดม่านออกมาปุ๊บ ถ้าสมมติว่าเป็นวิวนะครับ เราก็จะสามารถมอง take view ได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนกลางวันถ้าแดดร้อนก็ปิดม่านไว้นะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าก็วางเป็นตู้เย็นเล็กนะครับ สามารถแช่เครื่องดื่มหรือว่าแช่น้ำได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เป็นไอเดียในการตกแต่งห้องนะครับสไตล์มินิมอลเล็กๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีวอลเปเปอร์ติดนิดหน่อย ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันครับ นี่ทุกคนมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมไปเยอะมากนะครับ ก็จะมีชั้นวางเสื้อผ้านะครับ วางของนะครับ นี่ เผื่อมีอะไรลูกค้าที่เช็คอินมาจะได้วางกระเป๋าวางรองเท้านะครับ ตรงนี้ก็ของเรามีตู้คอน sumer ให้เรียบร้อยแล้ว หลอดไฟปลั๊กไฟสวิตช์ไฟจะเดินระบบไฟผ่านตู้คอน sumer นะครับ ตู้คอน sumer นี้เนี่ยมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ถ้าเกิดมีการไฟดูดไฟช็อตนะครับ หรือว่าไฟตกไฟรั่วภายในบ้านเนี่ย ตัวตู้คอน sumer นี้เนี่ยจะตัดทันทีนะครับรับรองความปลอดภัยของผู้ใช้งานภายในบ้านนะครับ เราเลือกวัสดุอย่างดีให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องน้ำกันนะครับ มากันเลย เราเข้ามาภายในห้องน้ำนะครับ ประตูห้องน้ำเราเลือกเป็นประตู PVC นะครับ ซึ่งจะกันปลวกกันน้ำแล้วก็กันเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะครับ เข้ามาภายในนะครับ ตัวห้องน้ำก็จะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ มีหลอดไฟให้ 2 หลอดสว่างๆแบบนี้เลย แล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับ อ่างล้างหน้านี่ระบบน้ำเดินให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชักโครกของคอตโต้นะครับ มีสายฉีดชำระ นี่แบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับ บ้านแต่ละหลังของเรามีฉากกั้นอาบน้ำนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราติดตั้งมาให้กับตัวบ้านฟรีๆแล้วนะครับผมมีชุดอาบน้ำหรือว่าชุดฝักบัวติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกกันครับ ตัวบ้านหลังจากที่เราดูใน YouTube แล้วเนี่ยเราได้สั่งมาแล้วก็มาตั้งไว้ในพื้นที่ของตัวเองรู้สึกตรงปกไหมหรือว่าแบบมัน
ตรงปกมากตรงปกทุกอย่างค่ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
ทุกอย่างที่คุยกันไว้คือออกมาแล้วทุกอย่างเหมือนกับที่คุณบอสบอกที่คุณบอสว่าเออตรงไหนจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะวัสดุอะไร
ครับ ครับ
ติดตั้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีที่เรามักจะนำเสนออยู่บ่อยๆก็คือเรื่องของงบประมาณที่ไม่บานปลายนะครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างสอบถาม พี่อิ๋วนิดนึงคือ งบประมาณที่เราประเมินให้พี่อิ๋วตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ค่ะ
มีอันไหนที่มันบานปลายนอกจากนั้นไหมนะครับ
ไม่มีเลยค่ะก็ ส่งเป็นงวดงวดตามงวดตามราคานั้นไม่มีอะไรเพิ่มค่ะ
ครับ ครับไม่มีเพิ่ม
ไม่มีเพิ่มเลย
สิ่งที่เราบอกว่าเราจะติดมาให้กับตัวบ้านอย่างเช่นรางน้ำฝนบันไดหรือว่าพวกฉากกั้นน้ำสุขภัณฑ์อะไรก็ดีแล้วก็ติดตั้งมาให้ตามที่เรา
ค่ะ ค่ะ
present บอกกับลูกค้าไปเลยนะครับ
ตามตรงตามปกทุกอย่าง
<laughs> ครับผม ครับผมหลังจากที่เราไปดูรีวิวบ้านก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับผมขออนุญาตเสนอข้อดี4ข้อหลักที่ลูกค้าต้องสั่งบ้านกับทางเรานะครับหนึ่งเลยถ้าลูกค้าสั่งบ้านกับทางเราลูกค้าจะต้องได้บ้านที่ตอบโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับได้บ้านที่ได้คุณภาพได้มาตรฐานทั้งหน้าตาภายนอกและหน้าตาภายในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราให้มาคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ลูกค้าจ่ายไปอย่างแน่นอน 2. งบไม่บานปลาย ลูกค้าเคยเจอไหมเวลาเราไปสั่งบ้านกับผู้รับเหมาเราส่งแบบไปให้เขาประเมินราคามาเท่านี้เท่านี้พอจะสร้างจริงใกล้จะเสร็จหรือยังไม่ได้ครึ่งเลยเริ่มมีงบประมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้จะตัดปัญหาออกไปเลยถ้าสั่งบ้านกับทาง Area Perfect Home ของเราลูกค้าไม่ต้องปวดหัวเรื่องงบตั้งไว้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นพอแล้วก็ มาถึงข้อ3นะครับไม่ปวดหัวกับผู้รับเหมาหรือไม่ต้องเสี่ยงต่อการที่ต้องเจอผู้รับเหมาที่อาจจะทิ้งงานเรานะครับหรือผู้รับเหมาทำงานไม่ได้คุณภาพไม่ได้ตาม ปกที่เราคุยรายละเอียดกันไว้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ Area Perfect Home ของเราเนี่ยต้องการเข้ามาจัดการปัญหาในส่วนนี้เลยเราอาจจะพูด ถึงผู้รับเหมาที่ไม่ดีเยอะไปหน่อยแต่เราต้องการ เข้ามาตัดแก้ปัญหาเรื่องการปวดหัวกับผู้รับเหมาแบบนี้ให้ลูกค้าแบบ 100% นะครับ 4. งานตรงตามเวลาตามกำหนดนะครับ ทีมงานของ Area Perfect Home ของเรานะครับเรา ยึดมั่นมากๆกับเรื่องของเวลานะครับการซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เราตั้งใจที่จะทำให้ลูกค้าหากเริ่มจากการซื่อสัตย์ต่องานต่อลูกค้าแล้วเนี่ย เราก็หวังว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีจากลูกค้ากลับมาเช่นการแนะนำบ้านแนะนำทีมงานของเราให้เพื่อนบ้านหรือให้คนรู้จัก ต่อไปนะครับ แถมอีกข้อนะครับข้อ 5 ข้อนี้ก็เป็นเรื่องเวลาเหมือนกัน ซึ่งเป็นเวลาของลูกค้าที่สำคัญมากๆ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราหาช่างมาเองนะครับ เราอาจจะต้องวิ่งซื้ออุปกรณ์เอง ซื้อสีเอง ซื้อวัสดุต่างๆเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเสียเวลามากๆเลยกับการสร้างบ้าน ต่อไปนี้ลูกค้าถ้าสั่งบ้านกับทางเรา ลูกค้าไม่ต้องวิ่งซื้ออุปกรณ์เอง ซึ่งของเราจัดเตรียมให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หลอดไฟสายไฟปลั๊กไฟ สีวัสดุทั้งหมดที่สร้างบ้านนะครับ ลูกทางเราจัดการให้ลูกค้าทั้งหมดตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ลูกค้าสั่งบ้านปุ๊บรอดูอัปเดตงานจากทางเรารายสัปดาห์ แล้วก็รอวันที่ตัวบ้านจะมาติดตั้งบ้าน ตั้งแต่แรกจนจบงานลูกค้าไม่ต้องเครียดหรือว่าปวดหัวกับงานที่ทางเราทำให้ลูกค้าเลยนะครับ สบายใจหายห่วงแน่นอน สรุปตามข้างต้นที่เล่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยครับทีมงาน Area Perfect Home ของเราจะช่วยเข้ามาตอบโจทย์กับการสร้างบ้านให้ลูกค้า สั่งบ้านอย่างไรให้สบายใจ สั่งบ้านอย่างไรให้ไม่ต้องกังวลกับปัญหาที่หลายๆ คน ที่คิดจะสร้างบ้านอาจจะต้องเจอนะครับ ผมอาจจะพาดพิงไปถึง ทีมช่างรับเหมาเยอะไปหน่อย แต่จะบอกว่าทีมช่างรับเหมาดีๆ ก็มี แต่ทีมช่างรับเหมาดีๆ ที่จะมีเวลามาทำงานให้เราแบบเต็มที่เนี่ยอาจจะหาได้ยาก ซึ่งผมขออนุญาตเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนนี้เลยแล้วกัน ถ้าสนใจบ้านสำเร็จรูปทำเป็น บ้านพักหรือว่ารีสอร์ท ลูกค้าขอให้นึกถึง Area Perfect Home ของเราเราจะจัดการให้ลูกค้าตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะครับ เพียงเตรียมพื้นที่ให้เราก็จบ ทั้งหมดแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ